เอยโจสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้ยผมแลนเซลอตนะฮะ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปชมคลิปวิดีโอ gameplay season 6 ที่เพิ่งปล่อยมาเมื่อกี้เลยนะฮะ และหลังจากที่เราดูคลิปจบเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะมาวิเคราะห์นะครับ ถึงสิ่งที่น่าสนใจที่อยู่ภายในคลิปกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับผม let's go
Grab your mash.
เอ้ย Rampart
Rampart's in town.
ตั้งป้อมปืนด้วย
It's not about how hard you fall.
Shadow
It's not even about getting back up.
โอ้โห สายตั้งป้อมของแท้เลยนะ
Legend's just a name. Legacy comes from the mark you leave.
ใครเอ่ย โอ้โห ยิงกันงี้เลยเหรอ อ๋อเอ้ย skin ปืนใหม่ skin ปืน Scout นะครับผม
Setting shield, you'll be alright.
น่าอยู่ใน battle pass ชัวร์
I came to party.
skin บังกะลอ
You're in my house now.
อยู่ battle pass โอ้โห skin ปืน skin Octane อุ้ย skin เท่จังวะบันฮาว
The hunt begins.
World Edge อ๋อ ปรับใหม่ ว้าว Introducing crafting
Materials here.
Very well. Remarkable.
อ๋อ เหมือนเป็นที่ craft งี้เหรอ เฮ้ย เฮ้ย เช็ดเข้ New Weapon
Yeah, I've got you, old man.
นี่ไงโว้วโอ้โหเชียร์โคตรเท่ New Legend
It's party time.
Rampart วางโลครับผม เฮ้ย เพื่อนก็ใช้ได้ว่ะ
You think I'm afraid of you?
3 อันเลยเหรอ จะเท่เกินละ
Sorry.
อันนี้จะท่า finish นะฮะ ว้า ว
Something big is on the horizon. And remember, I'll be watching.
จรวดก็มานะฮะ โอ้ my god โอเคครับผม คราวนี้เราลองมาวิเคราะห์ในส่วนที่น่าสนใจของในวิดีโอนี้กันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งเขาเนี่ยได้บอกเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นภายในซีซั่น6 เยอะมากนะฮะ โดยอย่างแรกเลยนะครับ นั่นก็คือ legend คนใหม่ที่จะมาภายในซีซั่น6 นะฮะ นั่นก็คือ Rampart นั่นเองนะครับ เราก็ได้เห็นโมเดลภายในเกมของเขาครั้งแรกนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าโดยส่วนตัวผมประทับใจมากนะครับ กับโมเดลของ Rampart นะฮะ มันค่อนข้างที่จะแบบว่าดูดีกันเลยทีเดียวนะ จากภาพนี้ก็คือเธอได้ใช้ skill ตั้งป้อมปืนของเธอนั่นเองนะครับ ซึ่งผมคาดว่า skill ตั้งป้อมปืนของเธอเนี้ยน่าจะเป็น skill ultimate ของเธอนั่นเอง แล้วก็ในส่วนนี้นะผมน่าจะเป็นท่า
Legacy
finish ของ
comes from the mark you leave.
ตัว Rampart นั่นเอง โอ้โหยัดเข้หัวชิบหายท่า finish คือเอาป้อมปืนยิงกาดใส่อ่ะโอ้โหคือแม่งโหดจริงนะฮะแล้วก็อันนี้นะครับผมจะเป็นในส่วนของ skill ตั้งโล่ของ Rampart นั่นเองนะครับซึ่งผมคาดว่า skill การตั้งโล่ของ Rampart เนี่ยน่าจะเป็น skill tactical ของเธอนะฮะมาดูกัน ปึ๊บ จะเห็นได้ว่านะครับผม skill ตั้งป้อมปืนของ Rampart เนี่ยเพื่อนร่วมทีมเราก็สามารถใช้ได้ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งผมคิดว่าศัตรูเนี่ยก็สามารถใช้ได้ด้วยเช่นกันนะแล้วก็จะเห็นได้ว่านะครับผมกระสุนของป้อมปืน Rampart นะครับมีอยู่150นัดให้เรานั่นเองนะฮะแล้วก็ในส่วนนี้นะครับเราเห็นได้ว่า skill ตั้งโล่ของ Rampart เนี่ยสามารถวางได้ถึง3อันกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเพื่อนร่วมทีมเรามี2คนใช่ไหมครับเราสามารถวางได้3อันก็วางให้เราวางให้เพื่อนอีก2คนได้เลยซึ่งต้องบอกว่าเจ๋งมากๆและที่สำคัญเนี่ยสามารถยิงทะลุออกไปใส่ศัตรูได้นะครับแต่ว่าศัตรูเนี่ยยิงทะลุเข้ามาหาเราไม่ได้อะโคตรเท่แล้วก็ในฉากนี้นะครับสิ่งที่เราได้รู้อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือว่าโล่ของ Rampart นะครับสามารถถูกทำลายได้นั่นเองนะครับซึ่งโล่ของ Rampart เนี่ยก็น่าจะมี HP ของตัวมันนะครับซึ่งต้องบอกว่าก็เป็นการทำให้ไม่ได้ OP จนเกินไปนะครับผมแต่ว่าหลังจากที่ไอ้เจ้าส่วนด้านบนที่เป็นส่วนพลังงานโล่ถูกทำลายไปนะครับไอ้ส่วนล่างที่เป็นเหล็กนี่ครับมันยังไม่ถูกทำลายนั่นเองนะครับซึ่ง มันก็ทำให้ผมคิดว่าในส่วนที่เป็นเหล็กเนี่ย Rampart อาจจะต้องเก็บกลับไปอย่างนี้ก็เป็นได้นะครับผมแบบว่าประมาณว่าแบบวางเสร็จพอถูกทำลายเสร็จเนี่ยก็ต้องเก็บกลับมาเพื่อที่จะชาร์จพลังไอ้เจ้าโล่อันนี้ใหม่อะไรประมาณนี้นะอันนี้ตามความคิดของผมนะครับเพราะว่าถ้ามันถูกทำลายจริงเนี่ย อย่างเหมือนกับเสา ulti ของวัตสันนะครับมันก็ควรจะแบบโดนทำลายหมดนะครับแต่นี่มันทำลายแค่ส่วนที่เป็นโล่พลังงานทิ้งไปนะครับแล้วก็เหลือแต่ส่วนเหล็กด้านล่างซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะเก็บขึ้นมาได้นะครับโอเคครับคราวนี้เรามาดูในส่วนของการเปลี่ยนแปลงของ Map World Edge กันเลยดีกว่านะฮะ ก็มาดูจุดแรกกันเลยนะครับบริเวณนี้นะครับผมเป็นบริเวณที่อยู่ใกล้ๆกับ drill site นะครับก็เห็นได้ว่ามีสิ่งก่อสร้างเกิดขึ้นนะครับผมซึ่งจากในภาพก็เห็นว่ามันเป็นสถานที่ที่ต้องบอกว่าอธิบายได้ยากนะครับก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรมีลาวาด้วยนะครับแล้วก็มีรูตรงนี้ด้วยนะฮะซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่ามันคือรูอะไรอะนะ แล้วตรงนี้ก็มีปุ่มที่สามารถกดได้ด้วยนะครับซึ่งผมคิดว่าถ้ากดแล้วเนี่ยไอ้เจ้ารูตรงกลางเนี่ยนะครับผมมันน่าจะเปิดออกนั่นเองนะฮะแล้วก็ในส่วนของเจ้าตึกอันนี้นะครับผมมันเป็นห้องนะแล้วก็มีไอ้เขียวๆเนี่ยซึ่งผมคิดว่ามันก็น่าจะกดปุ่มได้เช่นกันนะครับน่าสนใจเลยทีเดียวแล้วก็ด้านซ้ายนี้นะครับผมมีลักษณะที่ต้องบอกว่าคล้ายกับเครื่องที่ Harvester มากนะครับแต่ก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ก็ต้องรอไปติดตามกันในเกมของ SEASON 6 กันนะฮะ แล้วก็ภาพนี้เลยนะครับผม ตรงนี้นะฮะบริเวณเมาส์ผมเนี่ย ตรงนี้เป็น Sorting Factory นะครับ แล้วไอเนี่ย แล้วมันข้างๆนี่มันจะมีเครนใช่ไหมถ้าใครจำได้นะครับผม บริเวณตรงที่ผมทำคลิปว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ ก็ในซีซั่น6เนี่ย ก็เห็นว่ามันมีจรวดเลยนะครับผม จรวดที่ถูกสร้างโดยแฮมมอนนะครับ ตัวหนังสือก็อยู่นี่นะครับ ซึ่ง ผมคิดว่าไอ้จรวดอันนี้นะครับผมต้องมีความเกี่ยวข้องอะไรกับ map โอลิมปัสอย่างแน่นอนนะครับ เพราะจากที่เราได้ดูไปในคลิป gameplay ของซีซั่น6อันนี้แล้วนะครับ ก็เห็นได้ว่าเขาไม่พูดถึง map โอลิมปัสเลยนะครับ นั่นก็แน่นอนแหละนะครับ เพราะว่า map โอลิมปัสเนี่ยมันยังไม่มาในซีซั่น6นั่นเองนะครับ แต่ว่านะฮะเราก็ได้เห็นจรวดกันแล้วนะครับผมจากในภาพจรวดอันเนี้ยนะฮะ ซึ่งผมคิดว่าไอ้จรวดอันเนี้ยก็น่าจะเป็นตัวที่น่าจะไปยังดาวซัมเมทีที่เป็นที่ตั้งของ map โอลิมปัสอย่างแน่นอนนะฮะ แต่ว่าเราจะไป map โอลิมปัสกันตอนไหน อันนี้ผมก็ยังตอบไม่ได้นะครับ แต่ผมคิดว่าเราน่าจะได้เล่น map โอลิมปัสกันในซีซั่น6นี้แหละนะฮะ แต่อาจจะไม่ใช่ตอนเปิดซีซั่นนะครับ อาจจะเป็นประมาณกลางๆซีซั่นอะไรอย่างนี้ก็เป็นได้นะครับผม อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันดูนะฮะ คราวนี้เรามาดูในส่วนของ skin ที่จะได้จาก Battle Pass ในซีซั่น6 กันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งเราก็ไม่สามารถปฏิเสธได้นะครับว่าไอ้พวก skin สวยๆ ที่แจกใน Battle Pass เนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ดึงดูดให้เราเนี่ยอยากเล่นในซีซั่น6 มากขึ้นนั่นเองนะฮะไปชมกันดีกว่า skin นี้นะครับผมก็ skin นี้นะครับผมเป็น skin ของปืน G7 Scout นะครับ ซึ่งผมคิดว่า skin นี้เนี่ยน่าจะเป็น skin เลเวล100ของ Battle Pass Season 6 อย่างแน่นอนนะครับ เพราะดูจากรูปลักษณ์ของมันแล้วคือมันแบบมีการเปลี่ยนแปลงเยอะ แล้วก็มีรูปร่างที่เท่มากๆนะครับ ก็คงจะไม่พ้น skin ปืนใน Battle Pass Season 6 ตอนเวล100นั่นเองนะครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้า skin G7 Scout อันเนี้ยเป็นของ Battle Pass Season 6 ตอนเวล100จริงๆเนี่ย ผมคิดว่าในซีซั่น6เนี่ย ปืน G7 Scout เนี่ยต้องมีการ buff อะไรสักอย่างแน่นอนนะครับผมเพื่อที่จะให้คนเนี่ยเล่นมันเยอะๆนะฮะเพราะมันไปถึงปืนใน Battle Pass Season 6 ตอนเวล100เลยนะครับ ก็ต้องแบบ buff ให้มันแบบดูน่าใช้มากยิ่งขึ้นกว่าในตอนปัจจุบันนี้ด้วยนะ และนี่ก็เป็น skin ของ Octane นะครับ สีเขียวมาเลยนะฮะ เท่มากๆนะครับ ก็น่าจะแจกใน Battle Pass ด้วยเช่นกันนะแล้วก็นี้นะครับผมเป็น skin ของ Pathfinder นะครับ แต่อันนี้จะออกเขียวนีออนนะฮะ โอ้โห คือแบบไอ้เชี่ยโคตรเจ๋งอะดูดิ เสยหน้าคอสติกไปทีหนึ่งนะฮะ แล้วก็คราวนี้นะครับผมมาถึง skin ของ Bloodhound นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าอันเนี้ยผมชอบมากๆ แล้วมันก็ดูเท่มากๆเลยนะครับ ซึ่งจากการคาดการณ์ของผมเนี่ย เจ้า skin Bloodhound เนี่ยน่าจะเป็น skin ระดับ Legendary ที่จะได้ใน Battle Pass Season 6 อย่างแน่นอนนะครับ เพราะมันเท่เหลือเกินนะฮะพอดูในฉากนี้นะครับผมก็จะเห็นว่า skin Bloodhound เนี้ยมันให้อารมณ์เหมือนกับแบบเป็น The Reaper ครับ เป็นแบบเหมือนแบบยมทูตอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คือแม่งเท่จริงๆนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น skin ของปืน G7 Scout นะครับ ซึ่งน่าจะพัฒนามาจากตอนแรกนะครับผม น่าจะเป็น skin ตอนเลเวล110 อย่างแน่นอนนะครับ เพราะมันมีลักษณะเดียวกันกับไอ้เจ้าสีขาวตอนแรกเลยนะ ก็พอมาเวล110 ก็จะกลายเป็นสีเหลืองนะครับ ไฟข้างๆก็จะเป็นสีแดงนะ โคตรเท่เลย โอเคครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของระบบใหม่ที่จะเพิ่มเข้ามาภายในซีซั่น6 นะฮะ นั่นก็คือระบบ craft นั่นเองนะครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับผมมันก็คือโต๊ะ craft นั่นเองนะ ซึ่งก็น่าจะถูกเพิ่มเข้ามาในจุดต่างๆของ Map World Edge ตอนซีซั่น6 อย่างแน่นอนนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันใช้ได้ทีละ 3 คนนะครับผม อ่ะ และคราวนี้นะครับก็เข้าสู่หน้า interface ของระบบ craft กันแล้วนะฮะ อย่างแรกเลยนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันมีสิ่งใหม่ที่เรียกว่า Material นะครับผม มันเป็นแต้ม Material นะ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าไอ้แต้ม Material เนี่ย มันหามาจากไหนหายังไงนะครับ อันนี้ก็ต้องไปดูกันในเกมเอาอะนะฮะ แล้วก็ในส่วนของของที่สามารถ craft ได้นะครับผมก็มีทั้งปืนทั้งกระสุน hop-up ยา มีหมดครับผม ใช้แต้มก็ตามนี้เลยนะฮะ แล้วก็ไอของพวกเนี้ยที่เราแลกได้นะ มันมีเขียนว่า daily daily บางอันก็เป็น weekly weekly permanent weapon fit ซึ่งผมคิดว่าไอของที่เราสามารถ craft ได้เนี่ย ไอ daily เนี่ยน่าจะเปลี่ยนในทุกๆวันนะครับ ส่วน weekly นี่ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นอาทิตย์นะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แล้วก็ส่วน permanent นี่ก็น่าจะอยู่ตลอดอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ส่วน weapon fit นี้ก็น่าจะแบบว่ามีให้แลกอย่างกระสุน shotgun เนี้ยก็น่าจะตามอาวุธที่เรามีอยู่อันนี้หรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจนะครับ แล้วคราวนี้เรามาดูของที่เขามีให้แลกกันดีกว่านะ อย่างแรกเลยครับผม อันเนี้ยคือผมก็ไม่รู้นะว่ามันคืออะไร มันเป็นรูปเกราะ Evo Shield แล้วก็มีรูปเหมือนแบบอะไรกระสุนยิงอะไรอย่างงี้ป่ะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับผมนะ แต่ผมคิดว่ามันอาจจะเป็นการที่แบบ up level ให้เกราะ Evo Shield อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ในส่วนนี้ครับผมเป็นปืน Devotion นะฮะ มันก็ทำให้เรารู้ได้ว่าปืน Devotion ภายในซีซั่น6นะครับ ไม่ได้กลายเป็นปืนที่อยู่ใน Airdrop อีกต่อไปนะฮะ น่าจะเป็นปืนที่เราเนี่ยสามารถหา drop ได้ปกติภายใน map แล้วนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะฮะ สามารถ craft ได้ด้วยนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Extended Energy Mag นะครับผม ซึ่งเจ้า Extended Energy Mag ก็จะเอาไว้ใส่ปืนประเภท Energy ก็จะเพิ่ม size magazine reload เร็วอะไรอย่างนี้นั่นเองนะฮะ ซึ่งเจ้าไอเทมอันนี้นะครับผมก็ได้ถูกนำออกไป ผมจำไม่ได้ละว่าน่าจะประมาณซีซั่น3หรือไม่ก็ซีซั่น4นะ ก็จำไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันเพิ่งถูกนำออกไปตอนนั้นนะ และในซีซั่น6นะครับก็ได้ถูกนำกลับเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเหตุผลที่เขานำเจ้า Extended Energy Mag กลับเข้ามา ก็อาจจะเป็นเพราะว่า อาวุธหรือปืนใหม่ที่เพิ่มเข้ามาภายในซีซั่น6นั่นก็คือปืน Volt Energy SMG นั่นเองนะครับ แล้วก็ไอเทมชิ้นต่อมานะครับผมเป็น hop up ที่ถ้าใครเล่น Apex มานานแล้วก็น่าจะรู้จักมันดีนะฮะ นั่นก็คือ Turbo Charger นั่นเองนะครับ คุณสมบัติของ hop up อันนี้ก็คือเมื่อใส่ปืนประเภทกระสุน Energy แล้วเนี่ยจะทำให้ตอนยิงเนี่ยไม่มีการชาร์จนะครับผมยิงออกไปได้เลยนะ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะคิดถึงเจ้า hop up อันนี้นะฮะ แล้วก็มี Mobile Beacon นะครับผม Knockdown Shield ยากระสุนก็ปกติทั่วไปนะครับ เราก็ต้องลองไปใช้กันดูกับระบบ craft นะครับว่ามันจะส่งผลต่อรูปแบบการเล่นเกมยังไงกันบ้างนะฮะแล้วก็คราวนี้นะครับเรามาดูในส่วนของปืนใหม่ที่เพิ่มเข้ามาภายในซีซั่น6 กันบ้างนะครับ นั่นก็คือปืน Volt Energy SMG นั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นปืนที่น่าสนใจมากนะครับ เพราะเป็นปืน SMG ปืนแรกที่ใช้กระสุน Energy นะฮะ ก็ไม่รู้ว่าความโหดของมันจะเป็นยังไงนะครับ มันอาจจะมาเปลี่ยน meta ภายในเกมแทนปืน R99 ก็เป็นได้นะครับ ใครจะไปรู้นะอ่ะลองไปดู gameplay กันนิดนึงนะ
Yeah, I got you, old man.
เฮ้ยผมชอบเสียงมันนะ เสียงมันไพเราะดี ถีบยอดหน้าไปทีนะฮะ ก็ต้องบอกว่าเป็นปืนที่น่าสนใจกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเป็นปืน SMG ที่ใช้กระสุน Energy นะ ก็น่าจะมีความเร็วและแรงพอสมควรนะฮะ ก็ต้องรอไปติดตามใช้กันในเกมตอนซีซั่น6 กันนะครับ ส่วนที่น่าสนใจของคลิป gameplay ซีซั่น6 ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละนะครับ โดยส่วนตัวต้องบอกว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้เราเนี่ยตื่นเต้นแล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ผิดหวังนะครับ ผมขอพูดถึงสิ่งที่ทำให้ผมผิดหวังอย่างแรกเลยก็คือว่า map Olympus นั่นเองนะฮะ ผมเนี่ยมีความคาดหวังกับ map ใหม่ในซีซั่น6 สูงมากนะครับ แต่ว่าพอมาดูคลิป gameplay แล้วเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับว่าไม่มีวี่แววของ map Olympus เลยนะครับ ซึ่งถามว่าผิดหวังไหมก็ต้องบอกว่าผมค่อนข้างผิดหวังเลยนะครับ เพราะว่าคือเขาเนี่ยบอกเราตั้งแต่ในเนื้อเรื่องของ quest ในซีซั่น5แล้วไงนะฮะ แล้วพอมาซีซั่น6เนี่ยเรายังไม่ได้เล่นไง มันก็ต้องรู้สึกผิดหวังเป็นธรรมดานะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมเชื่อว่าเราเนี่ยน่าจะได้เล่นใน map Olympus ในซีซั่น6นี่แหละนะครับ แต่ก็อาจจะเป็นช่วงกลางๆนะครับของซีซั่นนั่นเองนะครับ ก็ในภาพนี้เลยนะฮะ อย่างที่เห็นว่าใน map World Edge ก็มีจรวดโผล่มาแล้วนะครับ ซึ่งผมก็หวังว่าไอ้จรวดเนี้ยน่าจะพาทุกๆคนเนี่ยไปสู่ map ใหม่ Olympus นะฮะ ก็ต้องรอดูกันนะว่าในช่วงกลางๆซีซั่นหรือท้ายๆซีซั่นนะครับ map Olympus เนี่ยมันถึงจะมานะ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นยังไงเกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นภายในซีซั่น6 บ้าง ไม่ว่าจะเป็นระบบใหม่ Legend ใหม่ การเปลี่ยนแปลงของ map หรือว่า skin ต่างๆ ที่จะมาแจกภายใน Battle Pass ซีซั่น6 ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะ และก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ซีซั่น6 วันที่ 18 สิงหาคมนะครับ โอเค ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
Okay, hold up, wait a minute. All good just a week ago. Crew at my house, and we party every weekend. So on the radio, that's my favorite song. Make me bounce around like I don't know, like I won't be here long. Now the thrill is gone. Got no patience, 'cause I'm not a doctor. Go, why is you lying?